สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ดูนะฮะเด็กน้อยไม่รู้ว่าเล่นอะไรนอนกิ้งทับไปทับมานะ เจ้าช้างนะครับ มันจะเป็นเสื้อขนนตอนเด็กๆนะครับ <laughs> อึบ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  ทับเลยทับเลย เออ เอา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 มากวนเราเลย เฮ้ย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  ฮะ ไว้ไว้ ช้างน้อยช้างน้อย ไอ้ เอาเร็วเร็ว เบิ่ง เบิ่งเร็ว <laughs> ตัวกำลังน่ารักนะครับ ช้างน้อย เฮ้ย เฮ้ย มาไงเนี่ยเราฮะ เอามาอะไรเราอะ บ้าเขาอาบน้ำให้เมื่อวาน เบิ้งไปเล่นยังมาบัดเนี่ย หืม นะนะ ดูนะครับ เป็นมิตรกับทุกคนนะครับ เบิ้งเลย เขาอาบน้ำให้ เมื่อวาน แชมพูแม่นหมดกองนึงผัว สองนะ ไอ้ นั่งลงมานั่งลง นั่งลงแล้วนั่ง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  โอ้ยบุรุษจากนั่ง <laughs> ดูกระทิงตัวใหญ่นะครับ เอาสกิดเห็นหยังบ่านี่ <laughs> ยังให้เกาหลังให้ โอ้ย แม่น ทำเอคือพี่โน่หลาย เฮาบ่เกาหลังให้ก็ สกิดสกิดเอา พอแล้ว นี่นะโฟร์แมน โฟร์แมนมาตรวจงานนะครับ มาตรวจแทนนะพระอาจารย์นะครับ ดูนะฮะ ความน่ารักของ วัยรุ่นนะครับ หาหมัดหาเห็บให้กันนะครับ ฟินเลยทีนี้กระทิง ใครเข้ามาก็เป็นมิตรกับทุกคนนะครับ ดูดูนะ หาหมัดให้กันนะฮะ เอาหาหมัดเร็ว ไว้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 เราเนี่ยไว้ไว้ นะ นะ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  อย่าดื้ออย่าดื้อ น้องมาลินน้ำ อ่าโดนครู โดนครูมาอยู่นี่แล้ว <laughs> โดนครูมาอยู่นี่แล้วเราอะ เอาอาสกิดสกิดเอาเอา โอ้ย อิจฉาเปลี่ยน ดูตัวน้อยเนี่ย ไปแล้วไปไปแล้ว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  อะไรเนี่ยฮะ นั่น ไปเบิ้ง เขาเฮาหยังมาเนี่ย ฮะ เขาเฮาอีหยัง ไปเบิ้งเร็ว เอ้า ไม่รู้มันได้อีหยังมา กระดาษ โอ้ย นะฮะ นี่ก็คือเด็กเฝ้าประตูวัดนะครับ เอา เอาเอา พอแล้วบ่ฮะ พอยัง ตัวกำลังน่ารักนะครับ เจ้าช้าง ช้างน้อยช้างน้อย ช้างน้อย อย่านะครับอย่านะ เด็กคุมซอย ใหญ่ไม่ใหญ่นะดูตัวนะครับ ดูดู เพิ่นเห็นไก่นะฮะ โน่นนะครับ ถ้าเฟสหกมานะบอกไว้เลยนะฮะ ไก่ตรงนั้นนะฮะ แตกกระเจิงแน่นะครับ ขนาดช้างก็อยากจะเล่นด้วยนะครับ ดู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  ดูจะทำยังไงนะครับ วนไปวนมานะฮะ ช้างมานี่เร็ว เร็วเร็ว ไปย่างนะตากแดดไหนเร็วเร็ว มานี่เร็ว เป็นมองไก่นะครับ สามตัวเลยเอ้า ดูนะ สงสัยเอ้า เอ้า เอาเอา วนไปวนมานะไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เอา กระทิงพาเว้นอีกแล้วนะครับ ไปแล้วไปแล้ว อ่าอย่าทำน้องเด้อ ท่านครับ ผมขออนุญาตนะฮะลงคลิปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะฮะที่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ